สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเจาะลึก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยนะครับ นั่นคือ ปฏิบัติการโจมตีสถานีเรดาร์ของรัสเซียโดยยูเครน ซึ่งดูเหมือนจะมีความซับซ้อนและก็นัยยะสำคัญมากกว่าแค่การปะทะกันตามปกติในสมรภูมิ
ใช่เลยค่ะ เพราะเรากำลังเห็นภาพที่แบบน่าสนใจมากๆ จากข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายแหล่ง ทั้งรายงานข่าว บทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ ข้อมูลจากแหล่งเปิดหรือ OSINT ที่พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวนี้ สิ่งที่เราจะพยายามทำความเข้าใจกันก็คือ เบื้องหลังของปฏิบัติการเหล่านี้มันเป็นยุทธศาสตร์แบบไหน อาวุธอะไรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ โดยเฉพาะโดรนพิสัยไกลที่ยูเครนพัฒนาเอง
ครับ แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงมันมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุด มันส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่และความเสี่ยงในระดับยุทธศาสตร์อย่างไรบ้าง
จุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของการคุยกันวันนี้ ก็คือการยกระดับปฏิบัติการ จากเดิมที่เน้นเป้าหมายทางยุทธวิธี เพื่อสนับสนุนการรบในแนวหน้า ไปสู่การโจมตีสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่ อ่อนไหวอย่างยิ่งของรัสเซีย นั่นคือเครือข่ายเรดาร์เตือนภัยนิวเคลียร์ Voronezh
มันเป็นการเดิมพันที่สูงมากจริงๆค่ะ
สูงมากๆครับ
ถูกต้องค่ะ เราอาจจะแบ่งการโจมตีเหล่านี้ออกเป็นสองแนวรบหลักๆที่แตกต่างกันในเป้าหมาย แต่ก็เชื่อมโยงกันในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ แนวรบแรกก็คือความพยายามอย่างต่อเนื่องในการลดทอนศักยภาพทางยุทธวิธีของรัสเซีย โดยเฉพาะในพื้นที่ยึดครองอย่างไครเมียและภาคใต้ค่ะ
เป้าหมายตรงนี้ชัดเจนว่าคือการทำให้ตาบอดใช่ไหมครับ หมายถึงการทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย เพื่อเปิดทางให้กับอาวุธอื่นๆ
หลักๆ คืออย่างนั้นเลยค่ะ ทำลายดวงตาและหูของระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียในพื้นที่สำคัญสำคัญเพื่อให้อาวุธพิสัยไกล ไม่ว่าจะเป็น ATACMS ที่ได้จากตะวันตก หรือเนปจูนและโดรนของยูเครนเอง สามารถโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงได้
พวกฐานทัพ ศูนย์บัญชาการ หรือกองเรือ
ใช่ค่ะ ให้มันแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น ข้อมูลจากหลายแหล่งก็ชี้ให้เห็นถึงความพยายามที่เป็นระบบนะคะ ในการโจมตีเรดาร์หลาย ๆ ประเภท
มีตัวอย่างที่ชัดเจนไหมครับว่าปฏิบัติการในแนวรบนี้เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง
มีรายงานที่น่าสนใจหลายครั้งค่ะ อย่างเช่นในช่วงปี 2023 แล้วก็ต่อเนื่องมา ยูเครนมุ่งเป้าไปที่เรดาร์สำคัญในไครเมีย ทั้งเรดาร์ตรวจการระยะไกล เรดาร์ตรวจจับเป้าหมายบินต่ำที่ทันสมัยอย่างพอลเลตหรือคาสตา แล้วก็แม้กระทั่งเรดาร์ควบคุมการยิงที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงอย่าง S-400
อ๋อ คือเล่นงานองค์ประกอบสำคัญของ S-400 เลย
ใช่ค่ะ การโจมตีก็มักจะใช้การผสมผสานทั้งโดรนอากาศ แล้วบางครั้งก็เชื่อมโยงกับการปฏิบัติการของโดรนทะเลด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่ในไครเมียอย่างเดียวด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะมีรายงานการขยายเป้าหมายเข้าไปในดินแดนรัสเซียเองด้วย
มีค่ะ อย่างเช่นปฏิบัติการในแคว้นรอสตอฟที่มีการระบุว่าเป็นการทำงานร่วมกับกลุ่มต่อต้านในรัสเซียด้วยซ้ำนะคะ มีการโจมตีทั้งเรดาร์ตรวจการนีโบยู แล้วก็ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศบุก M3
ครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานการทำลายศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศที่พึ่งพิงระบบเรดาร์ ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมก็ดูเหมือนจะยืนยันความเสียหายได้ในบางกรณีค่ะ
สิ่งที่เห็นได้ชัดจากแนวรบแรกนี้คืออะไรครับ เป็นแค่การโจมตีแบบสุ่มๆ หรือว่ามีแบบแผนชัดเจน
ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ไปในทางที่มีแบบแผนชัดเจนค่ะ เป็นการเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวัง เพื่อค่อยๆทำลายองค์ประกอบสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการหรือ IADS ของรัสเซีย
IADS Integrated Air Defense System
ใช่ค่ะ การโจมตีเรดาร์มักจะเป็นเหมือนกัน เตรียมพื้นที่ก่อนที่จะมีการโจมตีระลอกใหญ่ด้วยขีปนาวุธหรือโดรนตามมา เหมือนกับว่าเป็นการเปิดประตูก่อนส่งของขวัญชิ้นใหญ่เข้าไปนะคะ
เข้าใจภาพแนวรบทางยุทธวิธีแล้วครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะยกระดับความกังวลไปอีกขั้น นั่นคือแนวรบที่ 2 การโจมตีเครือข่ายเรดาร์ Voronezh นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่สถานการณ์ยกระดับไปอีกขั้นจริงๆ เพราะ Voronezh ไม่ใช่เรดาร์ที่ใช้ในสนามรบปกติ แต่มันคือเรดาร์ข้ามขอบฟ้าหรือ Over the Horizon Radar OTH นะคะ
OTH
เรดาร์พวกนี้เป็นองค์ประกอบหลักเป็นเหมือนดวงตาของระบบเตือนภัยและป้องปรามทางนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียเลยทีเดียว หน้าที่หลักคือตรวจจับการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM จากระยะไกลมากๆค่ะ
เหตุการณ์ที่ชัดเจนที่สุดคือที่ Armavir กับที่ออสใช่ไหมครับ เล่ารายละเอียดตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2024 ที่เมือง Armavir ในแคว้นครัสโนดาค่ะ โดรนของยูเครนพุ่งเป้าโจมตีสถานีเรดาร์โบโรเนช DM สถานีนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษนะคะ เพราะสร้างขึ้นทดแทนสถานีเก่าสมัยโซเวียตที่เคยตั้งอยู่ในยูเครน แต่ต่อมายูเครนได้เอกราชไป
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้ว
สถานีนี้จึงสำคัญต่อการปิดช่องว่างในการตรวจจับของรัสเซียทางทิศใต้ค่ะ
และหลังจากนั้นไม่นานก็มีอีกครั้งที่โจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ เพียงไม่กี่วันต่อมามีรายงานการโจมตีเรดาร์ Voronezh M ใกล้เมืองออชแคว้น Orenburg ที่น่าทึ่ง และเป็นประเด็นอย่างมากคือระยะทางค่ะ สถานีนี้อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียกว่า 1,800 กิโลเมตร จากชายแดนยูเครน
โห 1,800 กิโลเมตร
ลองคิดดูนะคะ โดรนบินลึกเข้าไปถึงขนาดนั้น นี่เป็นการสร้างสถิติใหม่ด้านระยะทางของโดรนยูเครนเลยทีเดียวค่ะ
การโจมตีเป้าหมายระดับนี้มันส่งสัญญาณอะไรออกไปบ้างครับ ทั้งต่อรัสเซียและต่อโลก
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ดังและชัดเจนมากค่ะ อาจมองได้ว่าเป็นการกระทำที่คำนวณมาอย่างดี เพื่อสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ยูเครนกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีทั้งขีดความสามารถทางเทคโนโลยี แล้วก็ความกล้าที่จะคุกคามสินทรัพย์ที่ถือว่าอ่อนไหวและสำคัญที่สุดของมหาอำนาจนิวเคลียร์อย่างรัสเซีย
ผลกระทบที่ตามมาทันทีคืออะไรครับ มีปฏิกิริยาอะไรบ้าง
มีรายงานว่าทางสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลอย่างไม่เป็นทางการต่อยูเครนทันที เกี่ยวกับความเสี่ยงต่อเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งก็เป็นการยอมรับนะคะว่านี่เป็นเรื่องร้ายแรง ส่วนทางรัสเซียเองแม้จะไม่ได้ยอมรับความเสียหายโดยตรง แต่ก็มีคำขู่จากเจ้าหน้าที่ระดับสูง จะมีการตอบโต้แบบไม่สมมาตรแล้วก็กล่าวหาสหรัฐว่าอยู่เบื้องหลัง
เหมือนกับว่ายูเครนกำลังพยายามแทรกตัวเองเข้าไปในสมการความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจเลยนะครับ
ค่ะ อาจจะมองแบบนั้นได้
ปฏิบัติการที่น่าทึ่งเหล่านี้โดยเฉพาะการโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซียทำให้เกิดคำถามสำคัญว่ายูเครนใช้ขีดความสามารถอะไร อะไรคืออาวุธเบื้องหลังความสำเร็จนี้ครับ
คำตอบหลักๆเลยก็คือ นวัตกรรมที่เกิดจากความจำเป็นค่ะ นั่นคือโดรนพิสัยไกลที่ยูเครนพัฒนาและผลิตขึ้นเอง แรงผลักดันสำคัญคือยูเครนต้องการตอบโต้และขัดขวางการทำสงครามของรัสเซีย ด้วยการโจมตีเป้าหมายในดินแดนรัสเซีย แต่ก็ติดข้อจำกัดทางการเมืองที่พันธมิตรตะวันตกกำหนด
ที่ว่าห้ามใช้อาวุธที่ได้รับบริจาคโจมตีลึกเข้าไปในรัสเซีย
ใช่ค่ะทำให้ยูเครนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพึ่งพาตัวเองในการพัฒนาอาวุธประเภทนี้
ถูกต้องครับ มีการลงทุนมหาศาลในอุตสาหกรรมโดรนภายในประเทศ และผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว
ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ พูดถึงโดรนหลายรุ่นที่มีขีดความสามารถน่าทึ่ง อย่างเช่น บางรุ่นมีรายงานว่าสามารถบินได้ไกลถึง 1,600 กิโลเมตรหรือมากกว่านั้น
1,600 ก็เกือบเท่าๆกับพี่ไปถึงออสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เพียงพอที่จะไปถึงเป้าหมายอย่างออส บางรุ่นบรรทุกหัวรบได้มากกว่า 100 กิโลกรัม บางรุ่นอาจจะใช้เครื่องยนต์เจ็ตเพื่อให้บินได้เร็วขึ้น แล้วก็มีระบบนำทางที่ซับซ้อน ซึ่งน่าจะผสมผสานทั้ง GPS GNSS ระบบนำทางเฉื่อยหรือ INS สำหรับรับมือการถูกรบกวนสัญญาณ แล้วก็อาจจะมีระบบรู้จำภาพหรือภูมิประเทศในระยะสุดท้ายเพื่อเพิ่มความแม่นยำด้วยค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่โดรนธรรมดาบินไปชน แต่เป็นระบบค่อนข้างซับซ้อนทางเทคโนโลยีเลยนะครับ
เนื่องในการกดดันกองเรือและโครงสร้างพื้นฐานใช้ฝั่งของรัสเซียในทะเลดำด้วย
ครับ USVS ก็มีบทบาทเยอะมากในทะเลดำ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็นการสร้างปัญหาให้รัสเซียต้องพะวงหลายด้าน แล้วการทำลายเรดาร์ในแนวหน้าก็ช่วยให้ขีปนาวุธอย่าง ATACMS หรือเนปจูนทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นภาพรวมของการใช้ยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายร่วมกันค่ะ
มันคือการปรับตัวแบบไม่สมมาตรที่น่าสนใจมากนะครับ การพัฒนาอาวุธอธิปไตยของตัวเองทำให้ยูเครนมีอิสระในการปฏิบัติการมากขึ้น โดยไม่ต้องผูกติดกับข้อจำกัดของอาวุธที่ได้รับจากตะวันตก
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ โดรนพิสัยไกลนี้กลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังช่วยให้ยูเครนสามารถตอบโต้ และสร้างแรงกดดันในรูปแบบที่ก่อนหน้านี้อาจทำไม่ได้ เพราะข้อจำกัดทางการเมือง มันคือทางออกที่เกิดจากความจำเป็น ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปพอสมควรแล้วค่ะ
ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัย รัสเซียเสียหายจริงไหม จากการโจมตีเหล่านี้ เราจะประเมินความเสียหายได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อต้องพึ่งพาข้อมูลจากแหล่งเปิดเป็นหลักครับ
การประเมินความเสียหายจาก OSINT ต้องทำอย่างระมัดระวังค่ะ แต่ในบางกรณีหลักฐานก็ค่อนข้างชัดเจน อย่างกรณีการโจมตี Voronezh DM ที่ Armavir ความน่าเชื่อถือของข้อมูลเรื่องความเสียหายถือว่าสูงมากค่ะ มีภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงจากหลายบริษัท เช่น Planet Labs ที่เผยแพร่หลังเหตุการณ์ แสดงให้เห็นความเสียหายทางโครงสร้างอย่างชัดเจน ที่อาคารเรดาร์อย่างน้อยหนึ่งหลังมีร่องรอยการเผาไหม้และเศษซากค่ะ
แล้วภาพถ่ายภาคพื้นดินที่ออกมาล่ะครับ สอดคล้องกันไหม
สอดคล้องกันค่ะ ภาพถ่ายจากภาคพื้นดินที่หลุดออกมาทางโซเชียลมีเดีย ยืนยันความเสียหายรุนแรงก่อโครงสร้างที่ติดตั้งแผงสายอากาศเรดาร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรดาร์ชี้ว่า แผงสายอากาศขนาดใหญ่พวกนี้มีความเปราะบางสูง ความเสียหายที่เห็นในภาพน่าจะทำให้เรดาร์ตัวนั้นใช้งานไม่ได้ไปอีกนาน หรือที่เรียกว่า Mission Kill นะคะ
Mission Kill คือใช้งานไม่ได้แล้ว แต่กรณีที่ OSINT ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปมาก ผลการประเมินดูจะแตกต่างออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กรณี OSINT ก็ยืนยันความเสียหายต่อตัวเรดาร์หลัก ยังมีความน่าเชื่อถือต่ำกว่าภาพถ่ายดาวเทียมที่มีอยู่ แสดงให้เห็นร่องรอยไหม้หรือจุดสีเข้มที่เกิดขึ้นใหม่ใกล้ๆกับสถานีเรดาร์ก็จริง แต่ภาพยังไม่ชัดเจนพอที่จะสรุปได้ว่า แผงสายอากาศหลักได้รับความเสียหายโดยตรงหรือไม่ ไฟอาจจะไหม้แค่บริเวณใกล้เคียง หรือสร้างความเสียหายเล็กน้อยเท่านั้น
อืม
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นข้อจำกัดของ OSINT ค่ะ คือเราอาจยืนยันได้ว่ามีการโจมตีเกิดขึ้น แต่การประเมินผลลัพธ์ หรือ Battle Damage Assessment BDA อาจไม่แม่นยำเสมอไป โดยเฉพาะกับเป้าหมายที่อยู่ลึก และมีการควบคุมข้อมูลข่าวสารเข้มงวด
และปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆ ต่อเหตุการณ์เหล่านี้ บอกอะไรเราได้บ้างครับ ดูเหมือนจะมีความแตกต่างกันชัดเจน
ชัดเจนมากค่ะ ฝ่ายยูเครน โดยเฉพาะหน่วยข่าวกรองทหารหรือ HUR มักจะออกมาอ้างความรับผิดชอบค่อนข้างเร็ว ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมาย และบางครั้งก็เผยแพร่ภาพหรือวิดีโอจากโดรนเป็นหลักฐาน เพื่อยืนยันความสำเร็จ และสร้างเรื่องเล่าว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ชอบธรรมค่ะ
ในขณะที่รัสเซียส่วนใหญ่มักจะเงียบ หรือให้ข้อมูลที่ลดทอนความสำคัญลง
โดยทั่วไปเป็นแบบนั้นค่ะ อย่างกรณีออส ก็มีข่าวท้องถิ่นที่อ้างแหล่งข่าวทางการว่าแค่โดรนตกใกล้ๆ ไม่มีความเสียหาย แต่ที่น่าสนใจคือกรณี Armavir ที่หลักฐานความเสียหายชัดเจนกว่ามาก รัฐบาลกลางรัสเซียกลับเงียบสนิทอย่างผิดสังเกตเลยค่ะ ครับการตอบสนองระดับสูงมีเพียงคำขู่คลุมเครือจากกระทรวงการต่างประเทศ และก็การกล่าวหาสหรัฐ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าความเงียบของรัสเซียในกรณีนี้อาจมีความหมายซ่อนอยู่ แบบว่าเงียบคือยอมรับ
มีการวิเคราะห์ในลักษณะนั้นค่ะ บางคนเรียกว่าความเงียบคือการยืนยัน คือโดยปกติหากรัสเซียถูกโจมตี แต่พอจะปฏิเสธหรือลดทอนได้ก็มักจะทำ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ที่ปฏิเสธยาก หรือสร้างความเสียหายร้ายแรงและน่าอับอายมาก การเงียบไปเลยอาจเป็นการยอมรับทางอ้อม เพราะไม่มีคำอธิบายที่ดีพอจะกลบเกลื่อนความจริงได้
อ๋อ เข้าใจได้ครับ
การที่รัสเซียเงียบสนิทเรื่องความเสียหายที่ Armavir อาจบ่งชี้ว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนและน่าอับอายเกินกว่าจะยอมรับอย่างเป็นทางการค่ะ
และแน่นอนปฏิกิริยาจากสหรัฐที่แสดงความกังวลเรื่องเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ ก็เป็นการยืนยันทางอ้อมถึงความร้ายแรงของเหตุการณ์โจมตีเรดาร์ Voronezh นะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการยืนยันว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยในสายตาของมหาอำนาจค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ใหญ่และน่ากังวลที่สุด นั่นคือนัยยะสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ และความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจากการโจมตีเรดาร์ Voronezh ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบเตือนภัยนิวเคลียร์
นี่คือหัวใจของความกังวลทั้งหมดเลยค่ะ เครือข่ายเรดาร์ Voronezh คือดวงตาที่สำคัญยิ่งของระบบป้องปรามทางนิวเคลียร์รัสเซีย มันทำหน้าที่ให้ข้อมูลเตือนภัยล่วงหน้า หากมีการยิงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM มุ่งหน้ามารัสเซีย
เวลาเตือนภัยแค่ไม่กี่นาทีนี้สำคัญมากๆ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ต่อการตัดสินใจว่าจะตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ และรับประกันว่ารัสเซียจะยังคงมีความสามารถในการโจมตีตอบโต้ครั้งที่ 2 หรือ Second Strike Capability
ความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุดคืออะไรครับ ถ้าดวงตาคู่นี้เริ่มมืดบอดลง
ความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุดคือการตีความผิดพลาดค่ะ หรือ miscalculation การทำให้ระบบเตือนภัยนี้ตาบอดแม้เพียงบางส่วน อาจทำให้ฝ่ายรัสเซียเกิดความหวาดระแวงอย่างรุนแรง พวกเขาอาจตีความสัญญาณที่ไม่สมบูรณ์หรือข้อมูลที่ขาดหายไป ว่าเป็นการเริ่มต้นของการโจมตีเพื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์จากฝ่ายตะวันตก
ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจตอบโต้ที่ผิดพลาด
ใช่ค่ะ บนฐานข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน เพิ่มความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์โดยอุบัติเหตุอย่างมหาศาล ที่สำคัญไปกว่านั้น การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนกองกำลังนิวเคลียร์โดยตรงแบบนี้ อาจจะเข้าข่ายเงื่อนไขหนึ่งในหลักการนิวเคลียร์ของรัสเซียเอง ที่อนุญาตให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้ได้นะคะ
โห ฟังดูเป็นความเสี่ยงที่สูงลิ่วเลยนะครับ แต่ข้อมูลที่เราสำรวจมาก็มีการถกเถียงกันถึงประโยชน์ทางทหารโดยตรงของการโจมตีเรดาร์ Voronezh ต่อสงครามในยูเครนด้วยใช่ไหมครับ คือยูเครนอ้างว่ามันช่วยสนับสนุนการรบภาคพื้นดิน แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่ไม่เห็นด้วย
ประเด็นนี้มีการถกเถียงกันจริงค่ะ ยูเครนให้เหตุผลว่าเรดาร์ Voronezh เหล่านี้มีส่วนช่วยในการติดตามและสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารตามแบบของรัสเซียในยูเครนด้วย ดังนั้นจึงเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมทางทหาร แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่น่าเชื่อถือหลายคน อย่างเช่นเจมส์แอสตันจาก Carnegie Endowment ชี้ว่าเรดาร์ OTH ขนาดใหญ่อย่าง Voronezh เนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจจับวัตถุที่บินในวิถีโค้งสูงๆ และไกลๆ อย่าง ICBM
ไม่ใช่เป้าหมายบินต่ำอย่างโดรน หรือขีปนาวุธร่อน
ใช่ค่ะ ที่ใช้ในสงครามยูเครนปัจจุบัน เนื่องจากความโค้งของโลกและข้อจำกัดทางฟิสิกส์ ดังนั้นประโยชน์ทางทหารโดยตรงต่อการรบในยูเครนอาจมีจำกัดมากๆ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ค่ะ
นั่นยิ่งทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยนะครับ ถ้าประโยชน์ทางทหารโดยตรงอาจมีน้อย แล้วทำไมยูเครนถึงยอมแบกรับความเสี่ยงระดับโลกในการโจมตีเป้าหมายเหล่านี้ อะไรคือแรงจูงใจที่แท้จริงตามข้อมูลที่เรามีครับ
นี่คือปริศนาสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนค่ะ มันนำไปสู่สมมติฐานที่เป็นไปได้หลายทาง อย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องของข่าวกรองที่ไม่สมบูรณ์ หรือการตีความที่แตกต่าง ยูเครนอาจเชื่อจริงๆว่าเรดาร์เหล่านี้เป็นภัยคุกคามโดยตรง
ครับ
อย่างที่สองอาจเป็นการใช้ยุทธศาสตร์เบี่ยงเบนทรัพยากร บีบให้รัสเซียต้องดึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีค่า ออกจากแนวหน้าไปป้องกันสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ในแนวหลังมากขึ้น
อันนี้น่าสนใจ
อย่างที่ 3 ซึ่งดูจะมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ คือเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์อย่างที่เราคุยกัน เป็นการแสดงขีดความสามารถและความกล้า เพื่อกดดันทั้งรัสเซียและพันธมิตรตะวันตก ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่ยอมรับไม่ได้ของสงครามที่ยืดเยื้อ หรือสุดท้ายอาจเป็นสงครามจิตวิทยาขั้นสูง เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่มีที่ใดในรัสเซียที่ปลอดภัยอีกต่อไป เป็นการทำลายขวัญและสร้างความปั่นป่วนค่ะ
เป็นไปได้หลายทาง และแต่ละทางก็มีความซับซ้อนในตัวเองนะครับ เอาละครับ จากการสำรวจข้อมูลทั้งหมดนี้ เราพอจะกลั่นกรองประเด็นสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ออกมาได้อย่างไรบ้างครับ
ดิฉันคิดว่ามีข้อสรุปสำคัญ 2-3 ประการนะคะ อย่างแรกคือยูเครนได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินปฏิบัติการโจมตีระบบเรดาร์ของรัสเซียอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและครอบคลุมหลายระดับชั้น ตั้งแต่เรดาร์ทางยุทธวิธีในแนวหน้า ไปจนถึงสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งยวด
ครับ
อย่างที่สองคือความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริง โดยเฉพาะที่เรดาร์โบโรเนช DM ที่ Armavir ซึ่งมีหลักฐาน OSINT ที่น่าเชื่อถือมายืนยันได้ และอย่างที่ 3 ความสำเร็จนี้เป็นผลโดยตรงมาจากการพัฒนาและใช้งานโดรนพิสัยไกล ที่ผลิตขึ้นเองอย่างรวดเร็ว และมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการปรับตัวเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าทึ่งมากค่ะ
ถ้าจะตอบคำถามตั้งต้นแบบกระชับ ใช้อะไรโจมตี คำตอบคือ อาวุธหลักคือโดรนคามิคาเซ่พิสัยไกลที่ยูเครนพัฒนาและผลิตเอง เสริมด้วยยุทโธปกรณ์อื่นๆในภาพรวม และรัสเซียเสียหายจริงไหม คำตอบคือ ใช่ มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันความเสียหายร้ายแรงต่อระบบเรดาร์หลายแห่ง รวมถึง Voronezh DM ที่ Armavir
สิ่งที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในภาพใหญ่ คือปฏิบัติการเหล่านี้อาจกำลังสร้างกระบวนทัศน์ใหม่ในสงครามสมัยใหม่นะคะ มันแสดงให้เห็นว่ารัฐที่อาจไม่ได้เป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ แต่มีความสามารถทางเทคโนโลยี ความมุ่งมั่น และความสามารถในการปรับตัว สามารถท้าทายและคุกคามสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่อ่อนไหวที่สุดของมหาอำนาจนิวเคลียร์ได้โดยตรง
โอ้โห
ซึ่งนี่เป็นการท้าทายสมมุติฐานเดิมๆ เกี่ยวกับการบริหารจัดการความขัดแย้ง หรือ escalation management และแนวคิดเรื่องเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าขบคิดมากครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป
ความสำเร็จที่เห็นโดยเฉพาะการโจมตีที่สร้างความเสียหายได้จริง ก็น่าจะกระตุ้นให้ยูเครนเดินหน้าและอาจขยายขอบเขตปฏิบัติการโจมตีระยะไกลลักษณะนี้ต่อไปอีกนะคะคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนคือ รัสเซียจะตอบสนองต่อการถูกลดทอนขีดความสามารถทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญนี้ อย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างไร นอกเหนือจากคำขู่
ครับ อันนี้น่าจับตาดูมาก
และในขณะเดียวกันชาติตะวันตกจะปรับเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับการสนับสนุนอาวุธพิสัยไกล และการกำหนดข้อจำกัดต่างๆ หรือไม่ เมื่อเห็นว่ายูเครนสามารถพัฒนาอาวุธอธิปไตยของตนเองขึ้นมา และกล้าที่จะใช้มันโจมตีเป้าหมายที่ล่อแหลมและมีความเสี่ยงสูงได้
ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ความสำเร็จในการทำให้หมีรัสเซียตาบอด แม้เพียงบางส่วนนี้ จะนำไปสู่อะไรต่อ ยูเครนจะเดินหน้าต่อบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงนี้หรือไม่ รัสเซียจะยอมรับความเสียหายนี้ หรือจะมีการตอบสนองที่รุนแรงกว่าเดิม และการที่ยูเครนแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถใหม่นี้ จะเปลี่ยนสมการของสงครามและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปอย่างไร ปฏิบัติการเหล่านี้ได้นำพาความผันผวนและความไม่แน่นอนระลอกใหม่มาสู่ความขัดแย้งนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ